ของจริงว่ะ ตอนแรกคิดว่าโม
เออเว้ย
เฮ้ย ของจริงว่ะ
หา อืม
สวัสดีครับ ครั้งนี้เนี่ยฮะเป็น EP ที่เราจะเข้าไปตามหาวัตถุดิบพื้นถิ่นกันนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่าเราอยู่ในเกาะที่เป็นเกาะแห่งผลไม้นะฮะ ถ้าบอกแค่นี้ก็เริ่มจะรู้แล้วว่าเราจะเข้าไปตามหาวัตถุดิบอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลไม้อันนั้นเนี่ยนะฮะเราจะมา create เป็นของคาวของหวานได้สนุกแค่ไหนนะฮะ นี่เดี๋ยวเข้าป่าตามหากันดีกว่านี่ป๊อปผมเพียบเลยนะฮะ ลูกก็เริ่มเลย ไปเข้าป่ากันดีกว่าบุญเต็ม ไป ตามหากันจนค่อนสวนแล้วนะฮะ เจอแล้วส้มโอนี่วัตถุดิบพื้นถิ่นที่เราตามหานะฮะ นี่แม่ผมเองทีนี้ แม่อันนี้ส้มโออะไรอ่ะ
พันธุ์ขาวน้ำผึ้ง
เนี่ยเหรอ
ไร้เมล็ดด้วย
ทำไมไร้เมล็ดอ่ะ
ไม่มีเม็ดเขาว่าปอกมาแล้ว
ไม่ใช่เด้ <laughs> เอาอันนี้ไม่มีเม็ดจริงเหรอ
ก็ไม่รู้ก็ลองดูแม่เขาปอกเจอของเก่า
ชัวร์นะชัวร์นะเดี๋ยวเราผ่าโชว์กันเลยนะ
แต่ต้นนั้นนะต้นนั้นนะเม็ด
เดี๋ยวมาดูว่าแม่ผมราคาคุยเปล่า
แต่ต้นโน้นนะต้น
แหม ไหนสุดก็ได้แล้วนี่นะฮะต้องบอกว่าส้มโอที่สวนเราเนี่ยนะฮะก็บอกว่าไม่ได้ดูแลอะไรเยอะมากนะฮะก็คือว่ารดน้ำใส่ปุ๋ยเล็กๆน้อยๆแต่ปลอดสาร 100% แล้วก็ไม่ได้แบบว่ามืออาชีพเหมือนคนอื่นเขาว่าลูกอาจจะไม่สวยแต่ลูกสวยๆเนี่ยแม่ผมเก็บหมดแล้วนะฮะอ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหเฮ้ย
น้ำผึ้งเลย
ของจริงว่ะตอนแรกคิดว่าโม
เออเว้ย
เฮ้ยของจริงว่ะ ไม่มีเมล็ด
กินมาแล้วต้นริมก็ปอกกินมาแล้ว
เห็นป่ะแม่เขาปอกกินมาแล้ว
อันนี้คือขาวน้ำผึ้งนะฮะขาวน้ำผึ้ง
หวานไหมแม่
เดี๋ยวเราเอาอันเนี้ยเนี่ยนะไปทำเมนูกันว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะฮะกับเมนูคาวเมนูหวานเรานะไปเจอกันที่ Kitchen Studio
วันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็คือส้มโอนะคะวันนี้เราเอาส้มโอมาทำทั้งของคาวและของหวานวันนี้มาดูของหวานกันก่อนนะคะคืออันดับแรกเราจะทำเป็น pomelo อารมณ์เหมือนซอสกับ filling อ่ะก็คือเหมือนอารมณ์แบบเป็นซอสก็ได้หรือเป็นไส้ครีมก็ได้ไส้สำหรับเบเกอรี่อะไรเงี้ยทำขนมอะไรเงี้ยค่ะ นี้เราจะมาดูส่วนผสมกันนะคะก็คือว่าจะมีส้มโอ พันธุ์อะไรก็ได้นะคะแล้วก็จะเป็นน้ำตาล เราจะใช้เป็น น้ำตาลเขาเรียกอะไรนะน้ำตาลทรายแดงอ่ะฮะ แล้วก็เป็น brown sugar เนาะแล้วก็น้ำตาลขาวนิดหน่อยแล้วก็จะมีผง cinnamon นะคะแล้วก็ apple cider เดี๋ยวมาดูวิธีทำกัน อันนี้เป็นเลมอนนะเราจะเอาผิวเลมอนเพิ่มความหอมให้กับเขานะคะแล้วเราก็จะใช้น้ำเขาด้วยนะคะ ลูกหนึ่งเนี่ยแหละเดี๋ยวเราค่อยเอาเม็ดออกบีบไปก่อน ตามด้วยเกลือนะคะผง cinnamon น้ำตาลทราย brown sugar apple cider ตั้งไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆนะจนน้ำงวด นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะบดให้มัน หยาบนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้เอาละเอียดมากอะไรอย่างเงี้ย เราจะมา เอาซอสส้มโอของเราเนี่ย มาทำเป็น galette เขาเรียกว่า galette ก็มันก็คล้ายๆพายเนาะ pomelo cheese galette อย่างนั้นแหละ โอเคส่วนประกอบเรานะก็จะมีแป้งร่อนแป้งก่อน จริงๆเขาต้องใช้เครื่องไอ้ food processor ไม่มีค่ะสั่งแล้วแต่ยังไม่มาส่งทีนี้เราร่อนแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ต่อไปเราก็จะมาใส่ตัว ครีมชีสนะคะใส่เข้าไปเลย ตามด้วยเนยนะคะ ทุกอย่างที่หั่นเต๋านะเห็นเป็นแผ่นนี่คือมันติดกันเป็นก้อนนะจริงๆเราหั่นเต๋าแล้วก็ตามด้วยเกลือ โอเค กดได้นะจ๊ะ อ่ะ พอเริ่มเป็นเม็ดทรายเนาะก็ ใส่ น้ำส้มสายชูแล้วก็ ส่วนน้ำมาทยอยใส่นะไม่ต้องแบบใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวแฉะ ปั่นต่อค่ะ เดี๋ยวเราเอามานวด ต่อ นวดมือนี่แหละ โอ้โห มีดจะบาดใช่ไหมเนี่ย นวดเบาๆนะไม่ต้องแบบนวดแบบ กระหือรืออะไรมากแค่ใช้ ตรงนี้นวดเบาๆก็พอ เราได้ แป้ง 20 นาทีออกมาจากห้องฟรีซแล้วนะคะเราจะคลึงเป็นแผ่นบางๆบางประมาณ2 มิลได้อ่ะ เราคลึงแป้งแล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะแล้วก็เอาตัวไส้เนี่ย ใส่ไปตรงกลางเลย แล้วก็ ครีมชีส ครีมชีสครีมชีส จับจีบตรงกลางเราพรมน้ำนิดหน่อย ลองจับจีบ อย่างที่บอกนะวันนี้วัตถุดิบของเราก็คือ ส้มโอนะคะ อาหารคาวของเราที่เราจะทำเกี่ยวกับส้มโอก็จะเป็น แกงมัสมั่นนะคะ เครื่องอาจจะไม่ครบ <laughs> เพราะว่า ไปตลาดยากของหายากแล้วก็ใช้ของเท่าที่มีเนาะก็คืออันนี้เป็นพริกแกงสำเร็จรูปแล้วเนาะพริกแกงมัสมั่นแบบเจนะคะแล้วก็น้ำส้มมะขามอะไรวะดาว
ผงเห็ดค่ะ
ผงเห็ดนะ หอมใหญ่น้ำตาลปี๊บอันนี้เป็นเห็ดหัวลิง ซื้อมานานแล้วไม่ได้ใช้ทีเอามาใช้เลย อันนี้เป็นขาเห็ดปรุงรส เราคิดว่ามันน่าจะเข้ากันได้ดี ถั่วลิสงต้องมีอยู่แล้วทีนี้เราไม่มีมันฝรั่งเราก็เลยใช้ถั่วสองถั่วเลยอันนี้เป็นถั่วลูกไก่ อ่ะฮะแล้วก็พระเอกของเราก็คือ อะไรนะ
ส้มโอ
ส้มโอเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าเนอะว่าจะทำยังไงค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราใส่กะทิค่ะ หลังจากที่เราคั่วกะทิให้แตกมาแล้วนะคะเราก็ใส่พริกแกงค่ะ ต่อไปใส่ถั่วค่ะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ค่ะ เรามาปรุงกันค่ะ น้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกค่ะ ผงเห็ดค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เคี่ยวทุกอย่างจนสุกแล้วก็ปรุงรสได้ที่แล้วนะคะเราใส่เห็ดค่ะ คน 2-3 รอบ ก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ
โอเค เสร็จแล้วนะคะ มัสมั่นส้มโอของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ เรามากินกับบาเกตของเรา อันนี้บาเกตเราก็ทำเองนะ เอาช้อนกับมีดมา <laughs> จะจิกยังไงเนี่ย อะไรของฉันวะเนี่ย เอาเข้าไปเนี่ย เราได้แผลมาหนึ่งแผลแล้วด้วยเนี่ย นี่ให้ดูเลยส้มโอ ว่าเราใส่ส้มโอจริงๆ เดี๋ยวไปติดถั่วนี่นะส้มโอ เงียบ ชิมกัน อร่อย เข้มข้น ว้าว กับเห็ดหัวลิง จะเข้าปากหมดไหมเนี่ย หา
มันอร่อยตรงที่ว่า พอเรากัดเข้าไปแล้วมันจะได้กลิ่นเครื่องแกง แต่พอเรากัดโดนเนื้อส้มโอแล้วน้ำส้มโอมันไปแตก เปรี้ยวหวานในแบบในปากเราอะอร่อย
พูดเต็มปากพูดไม่ได้พูดเต็มปากมากนะ คือส้มโอไม่ขมเลยเพราะว่า ถ้าใครเคยดูรายการภัตตาคารบ้านทุ่งอ่ะเขาก็มาถ่ายที่ เขาก็มาถ่ายที่บ้านเรานั่นแหละ ตอนนั้นเรายังไม่รู้เทคนิคการทำส้มโอ เราก็ใส่ส้มโอ มันก็เลยเกิดความขมนิดนึงอะไรเงี้ยตอนนี้เรารู้วิธีการทำแล้ว มันก็เลยแบบ ไม่ขมลองทำกันดูนะคะ กาแลตของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาอาจจะไม่เป็นถ้วยนะเพราะมันบานเราบีบไม่แน่นเรากลัวมันแตกอะไรเงี้ย โอเค ชิมกันดาว ไส้เป็นไงบ้าง หอมไหมหอมอะไรมาไส้
หอม
หอมอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ส้มโอเหรอพี่
ใช่
มันแบบ
ส้มโอ
เปรี้ยวๆไปแตกในปาก
ส้มโอ อือฮึซอสส้มโอที่เราเคี่ยวไปเมื่อเช้า ตอนแรกทำก็ตุ๊บๆต่อมๆมันจะอร่อยปะวะ อร่อยอยู่ อร่อยอยู่นะหอม แป้งก็ร่วนดีเห็นแป้งหน้าตาอย่างนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะคะร่วนนะคะ
อร่อยมากค่ะ เปรี้ยวหวานเป็นไส้ที่อร่อยกินกับแป้งข้างนอก กรอบๆ
สรุปก็คือ วันนี้ส้มโอของเรา นอกจากจะเป็นผลไม้เขาเรียกอะไรนะเป็นผลไม้ พื้นถิ่นของเกาะลัดอีแท่นเราเลยนะคะเราเอามาทำเป็นอาหารคาวกับอาหารหวาน ซึ่งตามปกติอ่ะถ้าคนพื้นที่แถวเนี้ยเขาจะทำเป็นยำส้มโอใช่ไหม ซึ่งยำส้มโอ ถามว่าเป็นของ ขึ้นชื่อไหมขึ้นชื่อเราเคยไปออกรายการคุณพระช่วยด้วยนะนั่นแหละเราไปกันทั้งยกทีมเลยมันคือยำส้มโอเราก็อยากจะมาเปลี่ยนบ้างเนาะแบบว่าเอามาทำเป็นแบบเป็นแกง มัสมั่น ซึ่ง เราก็ สามารถดับความขมของมันได้แล้วออกมารสชาติก็คือกลมกล่อม กินแล้วมันก็มีความเป็นเม็ด อะไรนะตัวกุ้งอ่ะของส้มโอก็ยังแตกป๊อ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 กแล้วพอมาเป็นขนมหวาน เราก็เอามาเคี่ยวเป็นซอสก็สูตรเรานี่แหละเราก็ทำมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกเราก็ทำชิมรสเอาอะไรเงี้ยแล้วก็ลองมาทานแบบว่ากับแป้งพายอะไรเงี้ย ก็สรุปก็คือก็เข้ากันดีวันนี้ผ่านมาเมนูส้มโอเรา
ผ่าน
ผ่านค่ะเยี่ยมใครอยากลองทานก็เอาลองไปทำกันดูนะคะโอเคค่ะ
จบแล้วฮะ EP ส้มโอเรานะครับ <laughs> ส้มโอมหัศจรรย์ ขอเล่นหน่อยเถอะ <laughs> ไม่มีเม็ดเจ๋งอะ ตาม EP เราต่อไปนะฮะว่าตามยังไงบ้างนะฮะ Facebook Fanpage เรานะฮะแล้วก็ YouTube เรานะฮะตามขึ้นข้างล่างนี้นะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป